เบิ่งปลาหอมพี่น้อง งามคักเลยประมาณเดือนกว่าๆสองเดือนเนี่ยหอม อันนี้เป็นหอมหยอดครับเขาหยอดเราเด้ เขาสิพาเขามาเบิ่ง พุ่น หอมขาวครับหอมมันใหญ่สิพาเขาไปเบิ่งไกลมาพี่น้อง พาเขามาเบิ่งอืม เบิ่งครับเบิ่ง กำลังกำลังเป็นหัว ครับนี่แต่ใบงามๆเลย ลำต้นมักงามเลยเบิ่งครับพี่แต่ขี้ดินทรายครับพี่น้อง ดินทรายครับแต่ว่าเขาเฮ็ดได้เบิดปลูกได้เบิดบ้านนี่ กำลังกำลังแตกหัว กำลังแตกหัว ฉีดยาแล้วฉีดระเบิดหัวแล้วโอ้งามพี่น้องหญ้าบ่มีเลย อัน หอมบ้านเขาเขาเฮ็ดได้ครับ สอนครับพี่น้อง ปูนสุด ประมาณทักไรแล้ว ว่าห้าสิบหกสิบไรผุนบ่นี่ สบ